วัดจันทร์ตะวันตกจ้าทุกคนที่พิษณุโลกนะคะกำลังเป็นกระแสกำลังเป็นไฮไลท์เนาะทุกคน เราก็ต้องไม่พลาดนะคะไป ชมข้างในกัน เฮ้ยจะบอกอะไร คนเยอะมากทุกคน ดูดิสวยมากเลยค่ะเนี่ย สวย ทุกคน โรคเกาหรือเปล่า <laughs> อธิษฐานเอาดิ อธิษฐานเอาจะได้หาย ขอให้ลูกหาย มาอธิษฐานขอพรด้วยกันนะคะทุกคน พามา ชมวัดจันทร์ตะวันตก จุดนี้เป็น กรุณาถอดรองเท้านะคะโอ้ หัวจัง พระพุทธนะคะทุกคน พระพุทธชินราชสวยมากทุกคน สวยมากค่ะ มาชมความสวยด้วยกัน อธิษฐานเอาด้วยจ้า ไปเดินอ้อม เขาต้องเดินอ้อมขวาดิ ยี่หนิงไปซ้าย คนก็เยอะนะคะทุกคน สวยมาก สวยมากทุกคน ให้ชมความสวยงามจ้า ใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานผ่าน คลิปยายน้ำได้นะคะ สวยมากทุกคน คนเยอะ คนมาเยอะมาก ตรงนี้เขายังไม่ให้อัน ผ่านนะทุกคนเพราะว่า ช่างกำลังทำยังไม่เสร็จเนาะนี่กำลังงานก่อสร้างเนาะเขาก็ กั้นเชือกไว้ไม่ให้ผ่าน ก็มีบางจุดที่เขายังไม่ให้เดินผ่านเนาะ ทุกคน สวยมากดูทุกคน สวยมากๆค่ะ
เย็นดีจัง มีเก้าอี้มาหลับเลย
ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน สวยมากทุกคน <laughs> เอาส่ำนี้เด้อจ้า คลิปยาวแล้วค่ะ ความสวยงาม